ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไป
จริงๆแล้วเนี่ยซ้อมทั้งเพลงนะแต่ผู้กำกับตัดมาแค่นั้นเองอะ
อ๋อเหรอ
<laughs>
อ๋อจริงๆเพลงนี้มันเต้นเต็มเพลงเลยเหรอ
เต็มเพลง
โอ้คุณพระ
โอ้ยเดี๋ยวไขว้ไปไขว้มาสับขาหลอกเนี่ย
โอ้โหเอา
อ๋อ
ดีแล้วค่ะเอาแค่นั้น <laughs>
โฟโฟอีฟก็โฟอีฟเหอะ
แต่ว่าเวลาเป็นเวลาเวลาไปโชว์ก็ต้องทำทั้งเพลงใช่ไหมครับ
ใช่
อื
อ๋
ค่ะ
มอ่าอ่าอ่านี่ไง
อมันเป็นหัวข้อนี่เลยการอัพเวล
อัพเวล
มาเวลใช่ใช่
อ่า
อ่าเพราะร้องร้องร้องเก่งแล้วนี่พี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
มัน
อ่า
ใช่
อย่างอื่นด้วยไงอ่า
ต้องใช่
เออโอ้
ก็มีนะมีแบบมีบางเพลงที่จะต้องนิวจิ๋วเต้นก็คือมีครูเกาหลีแล้วก็มีครูอเมริกามาสอนอะไรอย่างนี้นะ
โอ้
ป้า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 อะไรเงี้ยโอ้ยเยอะ
อ่า
เฮ้ยโอ้ step ได้มากเลย
มาก เออแต่ก็
แต่งแต่งแต่งแต่ไม่ใช่
ทำไง
ไปไป
ใช่ไหม
<laughs> อันอันนี้อันนี้ฟ้อนได้
อ๋อ
อ่
อยู่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ
า
คือแฟนเพลงก็จะแบบกลุ่มเดิมๆก็จะบอกว่าชอบร้องเพลงช้าพี่กลุ่มใหม่ๆก็บอกเบื่อเพลงช้าแล้วเงี้ยเราก็จะแบบอืมมันจะมีความยิ่งสูงยิ่งหนาว
อืม อ่าฮะ
ของเราอะค่ะ
อืม
ครับผม
มันก็ต้องพัฒนาตัวเองไปค่ะการพัฒนาตัวเองก็ต้องแบบต้องอยู่ในพื้นฐานของอยากจะฉีกไปเลยหรือยังอยากจะเป็นแบบเป็นสไตล์ของตัวเองเดิมๆอะไรเงี้ย
อืม
พี่นิวชอบแบบไหน
นิวชอบท้าทายนะชอบลองหลายๆแบบอะไรเงี้ย
อืม